เป็นเพียงต้นรักเล็กๆต้นหนึ่ง ที่เติบโตด้วยหัวใจ มีเราที่คอยรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ด้วยรัก
สวัสดีครับ ผมเจมส์สุภวิทย์บุญเกษมนะครับ เจมส์ AF8 นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนรถไฟนะครับ ตอนนี้ก็มีมานี่นะฮะงานนะครับ เดินเพื่อการกุศลนะครับ เฉลิมพระเกียรตินะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่สวนรถไฟครับผม แล้วก็เรียกได้ว่าคนคับคั่งมากนะครับ สนใจที่จะมาร่วมกิจกรรมนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยจะออกกำลังกายกันนะครับ เพราะว่านอกจากจะใช้เวลาว่างให้ประโยชน์แล้วเนี่ยยังได้สุขภาพร่างกายของเราที่ดีด้วยนะครับผมก็สำหรับใครเนี่ยที่เดินเข้าเส้นชัยเนี่ยก็จะได้นี่นะครับ เหรียญนะเหรียญรางวัลนะครับผมก็ใครที่เดินเข้าเส้นชัยทุกคนนะครับจะได้เหรียญนี้นะครับผม ก็สำหรับการเดินเพื่อสุขภาพนี่นะฮะก็หลายๆคนเนี่ยพอเดินไปแล้วเนี่ยอาจจะเหนื่อยนะครับ อาจจะเหงื่อออกบ้างอะไรบ้างนะฮะก็ใช้นี่นะผมผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ 3T Facial Foam นะครับในการดูแลรักษาใบหน้านะครับ
กับใจ จะปลูกในดวงใจ ใส่ด้วยรักฉัน ต้นรักต้นนั้นจะเติบโตยิ่งใหญ่ จะคอยดูแลดอกรักให้งอกงามไหม Yeah yeah ยังรากลงในใจ ให้เธอและฉัน ผูกพันหัวใจของเราไม่คลาย จะรอคอยวันดอกรักเบ่งบานในใจ ผูกใจสองเราไปนานๆ Ooh, yeah, yeah. Ta-dum, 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 ta-dum.